คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของตัวต้านทาน ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ถ้าเราเรียนทางด้านไฟฟ้าเนี่ยเราเจออย่างแน่นอน ถ้าสมมุติว่าเราไป เรียนเกี่ยวกับด้านการวิเคราะห์เนี่ยเราอาจจะเจอแค่สัญลักษณ์ของมัน แต่ถ้าสมมุติว่าเราได้ทำแลบ เนาะหรือว่าลงปฏิบัติจริงๆเนี่ยเราก็จะเจออุปกรณ์พวกนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้เราก็จะสอนให้นักเรียนเนี่ยอ่านค่าความต้านทานจากอุปกรณ์เป็นด้วย ทีนี้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เจ้าตัวความต้านทานเนี่ย ขอโทษทีตัวต้านทาน ตัวต้านทานเนี่ยมันมีหน้าที่ในการจำกัดการไหลของกระแสนึกง่ายๆก็เหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดอะไรประมาณเนี้ย เหมือนแบบเป็นอุปสรรคการไหลของกระแสไฟฟ้า สมมุติว่าถ้าเรามี วงจรอยู่แล้วเราต้องการจะให้กระแสเนี่ยมันไหลไปทางเนี้ย ไหลผ่านไปทางเนี้ย แต่มันซีเรียสมากเลยก็คือว่าถ้าสมมติกระแสมันสูงเกินไปมันจะทำให้ อุปกรณ์บริเวณนั้นร้อนเกินแล้วก็จะพัง เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหา อุปกรณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างมาใส่ตรงนี้ ถูกไหมซึ่งเบสิกที่สุดเลยก็คือเจ้าตัวต้านทานนั่นเองเอามาจำกัดค่าการไหลของกระแสไฟฟ้า ตัวต้านทานเนี่ยถ้าเราไปเจอในวงจรเขาจะใช้สัญลักษณ์เป็น ยึกยึกยืออะไรแบบนี้นะ ประมาณนี้เหมือนแบบว่าให้เห็นว่ามันเป็นอุปสรรคในการไหล ทีนี้ทำยังไงให้เจ้าตัวต้านทานเนี่ยมันสามารถจำกัดการไหลของกระแสได้อะ เราก็ต้อง ย้อนกลับไปดูเรื่องของวัสดุ วัสดุตัวนำทุกอย่างมันก็จะมีค่า conductivity ของมันถูกไหมแล้วก็ resistivity ของมันก็คือสภาพนำแล้วก็สภาพต้านทานทางไฟฟ้านั่นเองเขาก็เอาลูกเล่นตรงนี้แหละมาใช้ ก่อนหน้านี้เราเรียนมาว่าเจ้าตัว R เนี่ยมันเท่ากับ rho L ส่วน A ถูกไหมสมมุติว่าเป็น1คิวบิก ทีนี้ ถ้าเราเลือกวัสดุมาใช้ มันก็จะได้ตัวนี้ถูกป่ะ ได้เจ้าตัวโลตรงนี้มาถ้าเราปรับความยาวถ้าเราปรับหน้าตัด ท้ายที่สุดก็คือเรากำลังดีไซน์เจ้าตัวค่าความต้านทานนั่นเองดังนั้นเนี่ยในการที่จะ ทำให้มันมีค่าความต้านทานต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะใช้เป็นแท่ง ที่เป็นแท่งคาร์บอนอะไรประมาณนี้หรือว่าเอาคาร์บอนเนี่ยไปรีดให้มันเป็นฟิล์มแล้วก็มาพันไว้บนแท่งเซรามิกอีกทีหนึ่งหรือว่าอาจจะเปลี่ยนมันใหม่ไม่ใช้คาร์บอนแล้วไปใช้นิโคมแทนซึ่งมันก็จะมีค่า resistivity อีกหนึ่งค่า ดังนั้นเนี่ยมันก็จะให้ค่าความต้านทานที่มันเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับ วัสดุด้วยเช่นกัน ทีนี้ถ้าในความเป็นจริงตอนที่เราไปซื้อเจ้าตัวต้านทานจากร้านที่มันขายอุปกรณ์ทางด้านนี้นะ เวลาเราไปซื้อเขาจะถามว่าเอาค่าความต้านทานเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่แล้วจะเอากี่วัตต์อะไรประมาณนี้เหรอเอ้ยเราก็เฮ้ยเกี่ยวอะไรกับวัตต์ว่าเรามาซื้อตัวต้านทานเกี่ยวอะไรกันดูตรงนี้ อ่ะเกี่ยวยังไง P เท่ากับ VI ใช่ไหมเอ่ยเราเรียนมาแล้วทีนี้จากกฎของโอห์ม เราก็แทนมันเข้าไปสิ V เท่ากับ IR ถูกไหม ก็จะกลายเป็นว่า P เนี่ยมันเท่ากับ I กำลังสอง R ซึ่งเวลาเราไปซื้อเขาก็จะถามแล้วว่าเอากี่วัตต์ พอเอากี่วัตต์สมมุติว่าเราบอกว่าเอา1วัตต์ หรือว่าเราบอกว่าเอา1/4วัตต์เนาะอันนี้คือจริงๆที่มันมีขายนะมันก็จะมี1/4วัตต์มี1วัตต์มีครึ่งวัตต์อะไรประมาณนี้ และเรารู้ว่าเราต้องการค่าความต้านทานเท่าไหร่ นั่นหมายความว่า เรา กำลังจะรู้ว่า ตัวต้านทานที่เราซื้อมามันทนกระแสได้เท่าไหร่นั่นเอง ถูกไหมถ้าเราย้ายข้างมันเนี่ยถูกไหม P ส่วน R เนาะแล้วก็ยกกำลัง1/2ทั้งสองข้างเราก็จะได้เป็น กระแสที่มันทนได้นั่นเอง ทีนี้ ประเด็นนี้ตกไปอีกประเด็นหนึ่งก็คือจะรู้ได้ไงว่าตัวเนี้ยที่เราซื้อมาเนี่ยค่ามันตรงตามที่เราต้องการจริงๆให้เราสังเกตโดยการอ่านค่ามันให้เป็น ตัวต้านทานที่โชว์นะตอนนี้เป็นตัวต้านทานแบบ4แถบสี แล้วแถบที่ไหนเป็นแถบที่1ดูง่ายๆมันจะมีระยะ ระหว่างแถบสีเนี่ยอยู่1ตำแหน่งที่มันห่างกว่าแถบอื่นๆนะตอนนี้คือตรงนี้ สังเกตเห็นว่ามันจะห่างกว่าแถบอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าระยะห่างเนี่ยอยู่ใกล้แถบไหนแถบนั้นเป็นแถบที่4เลยดังนั้นเนี่ยนะตอนนี้ตรงนี้คือแถบที่1และสีทองตรงนี้ก็คือแถบที่4นั่นเอง ทีนี้อ่านยังไงล่ะถ้ารู้ตำแหน่งแล้วอ่านยังไง ดูนะ ตัวต้านทานไม่ว่าจะเป็น4แถบสีหรือ5แถบสีมีวิธีการอ่านที่เหมือนกัน ต่างกันตรงที่ว่า4แถบสีเนี่ยแถบที่1กับแถบที่2จะเป็นตัวตั้ง หลักที่1กับหลักที่2แต่ถ้าเป็น5แถบสี แถบที่1แถบที่2และแถบที่3จะเป็นตัวหน้า จะเป็นตัวตั้งตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2แล้วก็ตำแหน่งที่3ดังนั้นเนี่ย4แถบสีมีตัวตั้ง2ตัว5แถบสีมีตัวตั้ง3ตัวนั่นเองแถบถัดไปก็จะกลายเป็นตัวคูณ และแถบสุดท้ายก็จะกลายเป็นค่าความคลาดเคลื่อนนั่นเองมาดูตัวอย่าง4แถบสีที่โชว์นะตอนนี้แถบที่1เป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่ามันก็คือ5ถูกไหม แถบที่2เป็นสีน้ำเงินค่าของมันก็คือ6เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ตัวตั้งหลักที่1กับหลักที่2แล้วก็คือ5กับ6แถบถัดมา แถบที่3เป็นสีส้มเราให้สีส้มเป็นตัวคูณเราก็จำได้ว่าเอ๊ะสีส้มมันคือ3เพราะนั้นเนี่ย เราจะ ทำอย่างนี้3ก็คือถ้าสมมุติว่าใครที่อิงตามแผนภาพตัวนี้นะเราก็อาจจะมาดูว่าอ๋อแถบสีส้มมันคือ 1K ก็คือคูณเข้าไป 1,000 นั่นเองหรือถ้าใครไม่ชอบไปจำแค่ตัวเลขก็ได้ เนาะจำแค่ตัวเลขประจำหลักของมันอะไอ้0ถึง9อะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็รู้ว่าส้มคือ3พอ3เนี่ย3ตรงเนี้ย3ตรงเนี้ย นั่นหมายความว่า ให้ใช้เป็นเลขชี้กำลังและฐานเป็น10ซึ่งมันมีค่าเท่ากับตัวคูณเลยถูกป่ะก็คือ 1,000 นั่นเอง แล้วก็แถบสุดท้ายก็จะกลายเป็นค่าความคลาดเคลื่อนณตอนนี้เราอ่านได้5 6คูณ1,000โอห์มแล้วก็บวกลบ 5% แต่ว่าเราจะไม่เขียนแบบนี้เราจะไม่ชอบเขียนเป็น10กำลัง3 10กำลัง2 10กำลัง7อะไรประมาณนี้เราจะไม่เขียนในทางไฟฟ้าเขาจะนิยมให้ใช้คำอุปสรรคไปเลยดังนั้นเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเจ้าตัว10กำลัง3เนี่ยให้กลายไปเป็นกิโลได้แล้วเราก็จะเขียนว่าเป็น56กิโลโอห์ม บวกลบ 5% นั่นเอง ทีนี้ มาลองอ่านตรงนี้กันสักหน่อยดีกว่า ตัวนี้ อ่านได้เป็นอะไรเอ่ยก่อนที่จะอ่านตรงไหนเป็นแถบที่1ตรงไหนเป็นแถบที่4ก่อนถูกไหม ช่วยให้เร็วขึ้นนะครับอันนี้แถบที่1อันนี้แถบที่4ตัวที่2ก็คือเหลืองเนี่ยเป็นแถบที่1ทองเป็นแถบที่4ตัวที่3ก็คือตัว ขวาสุดเนาะน้ำตาลเป็นแถบที่1สีทองเป็นแถบที่4เวลาเราอ่านเราก็ดูเลย แถบที่1ส้มก็คือ3ถูกไหมขาว9ส้มอีกอันนึงก็คือ3แล้วก็ทองก็บวกลบ 5% ทีนี้ไอ้เจ้าตัว3ที่เป็นแถบที่3เนี่ยแหมไม่น่าใช้สีนี้เลยเนาะ3 3 3มันไม่รู้เต็มไปหมด3 9อันนี้เป็น2หลักแรกถูกไหมตัวคูณกูบอกว่าอะไรเอ่ย ก็ดันมันให้กลายเป็นเลขชี้กำลังไปเลยถูกไหมฐาน10โอห์มแล้วก็บวกลบ 5% เขียนมันใหม่โดยใช้คำอุปสรรคเราก็จะได้เป็น39กิโลโอห์มบวกลบ 5% นั่นเอง ตัวต้านทานที่เรา ดูเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นแบบค่าคงที่ทั้งหมดเลยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีแบบการแปลค่าด้วย นะครับซึ่งการแปลค่าเนี่ยก็เอาไปใช้ในงานที่มันหลากหลายนะอย่างเช่นที่เราเห็นได้ชัดเลยอย่างเช่นเราต้องการจะหรี่ไฟอ่ะไม่รู้ว่าบ้านใครมีเนาะแบบว่าเป็นตัว dimmer อะไรพวกเนี้ยหรี่ไฟ หรือว่า เครื่องเสียงอย่างเงี้ยปรับ volume อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งก็อาจจะมีแบบตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วแต่การเลือกใช้งาน ทีนี้ ทั้ง3แบบเนี่ยถ้ามันเป็นการแปลค่าเนี่ยมันจะต้องมี3ขามาเสมอขาที่1ขาที่2ขาที่3ตัวนี้ ให้สังเกตว่าไอ้ตัวแถบดำๆเนี่ยมันทำให้เกิดค่าความต้านทานอยู่ค่าหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกใช้ขาที่1กับ3คู่กันมันก็เหมือนกับว่าเรา ถ่างขา1กับ3ออกมาแล้วก็จะกลายเป็นตัวต้านทานแบบค่าคงที่ทันทีนึกออกปะเพราะเราไม่ได้ไปเปลี่ยนระยะอะไรของมันเลยเราก็อยู่แค่นั้นนะตำแหน่งเดิม ค่าความต้านทานก็จะไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเราต้องการให้เปลี่ยนแปลงเราต้องใช้ ขา1กับ3ร่วมกับขาที่2เพราะว่าอะไรดูนะ ไอ้เจ้าตัวขาที่2เนี่ย เห็นไหมมันมีเจ้าตัวสไลเดอร์ตรงนี้อยู่ หมายความว่าถ้ามันไปที่ระยะหนึ่ง ค่าความต้านทานก็จะกลายเป็นค่าหนึ่ง ถูกปะในขณะที่ resistivity มันคงที่หน้าตัดคงที่อะไรประมาณเนี้ยแต่ความยาวเปลี่ยนเพราะนั้น R ก็จะเปลี่ยนด้วย ใช่ไหมเอ่ยถ้ายังจำไม่ได้ rho L ส่วน A นึกให้ขึ้นใจถูกไหม rho ยังเป็นตัวเดิมหน้าตัดยังเท่าเดิมแต่เราแค่เปลี่ยนระยะที่เราไปแท็บมันออกมาเพราะนั้นเนี่ยค่าความต้านทานก็จะเปลี่ยนไปด้วยดังนั้น สรุปคร่าวๆเลยก็คือว่าถ้าเราต้องการจะแปลค่าตัวต้านทานในลักษณะที่มันเป็นแบบ3ขาเนี่ยจะต้องใช้ขาที่2ไปร่วมด้วยเสมอไม่ว่าจะเป็น2กับ1หรือ2กับ3ก็ตามแต่ถ้าเราใช้ขา1ขา3เลย2ขา ค่าจะไม่แปรเปลี่ยนอะไรเลย ดังนั้นเนี่ยในการแปรเปลี่ยนค่าความต้านทานเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่ามันมีหน้าที่ในการควบคุมกระแสไม่ได้จำกัดแล้วเพราะว่าถ้าจำกัดเนี่ยมันมีขอบเขตที่แน่นอนถูกป่ะอันนี้จะกลายเป็นการควบคุมแทนแล้ว เพิ่มเติมอีกนิดนึงสุดท้าย ตัวต้านทานทุกตัวเนี่ยไม่ได้มีเวลาเราที่ปรับตำแหน่งไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะมีการเปลี่ยนค่าแบบเชิงเส้นเสมอไป อันเนี้ยเชิงเส้นโอเคก็อาจจะเหมาะกับงานประเภทหนึ่งหรือตัวต้านทานแบบนี้ ดูนะ เวลาที่ ไอตัวสีน้ำเงินเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ย ดูตำแหน่งนี้นะเห็นป่ะเพราะ0 0ถึง50แล้วปรับ position ไป0ถึง 50% แล้ว ค่าความต้านทานไม่ค่อยเปลี่ยน เห็นป่ะ เนี่ยมันไม่ค่อยชันหมายความว่ามันไม่ค่อยเปลี่ยนแต่พอหลุดจากโอ้โหครึ่งแรกไปแล้วพุ่งทะยานเลยทีเนี้ยเปลี่ยนค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างมีความเป็น เชิงเส้น อะไรประมาณนี้ หรืออย่างเช่นกราฟสีเขียวข้างบนเห็นไหม ถ้าเราปรับตำแหน่ง0ถึง50เนี่ยค่าความต้านทานก็ค่อนข้างเปลี่ยนในลักษณะของเชิงเส้นนะ แต่ พอหลังจาก 50% ไปแล้ว เป็นไงเปลี่ยนแปลงน้อยแล้วอย่างนี้เป็นต้นขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเอาไปใช้กับงานประเภทไหนเท่านั้นเองสรุปคร่าวๆก็คือว่าตัวต้านทานเนี่ยใช้คุณสมบัติของวัสดุเอามาดีไซน์ล้วนๆเลย R เท่ากับ rho L ส่วน A ตัวนี้แหละ จากนั้นเนี่ยตัวต้านทานเนี่ยสองแบบหลักๆก็คือว่าค่าที่มันคงที่กับการที่มันแปรค่า ไอ้เจ้าตัวที่มันเป็นค่าคงที่เนี่ยมันมีหน้าที่ในการจำกัดการไหลของกระแสแต่ว่าถ้าตัวต้านทานที่มันมีการแปรค่าเนี่ยก็คือแบบปรับ volume มันได้อะไรประมาณเนี้ย อันนี้จะใช้ในการควบคุมมากกว่า เพราะว่าควบคุมเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนมาได้ตลอดเวลา แต่ถ้าจำกัดก็คือแค่ไหนแค่นั้นเลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือคร่าวๆทั้งหมดของตัวต้านทานครับ